กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ชิโนะซึบาสะ Channel กันอีกเช่นเคยนะคะกับเกมที่มีชื่อว่า Ori the Blind Forest นะคะ เนื่องจากว่ามีคน request ว่า ชิโนะ cast เกมนี้ให้ดูหน่อยสิโอเคได้ชิโนะก็จัดให้ตามเสนอนะจ๊ะเกมนี้ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างดราม่าแบบสุดๆนะตั้งแต่ แล้วก็เพลงก็สอดคล้องไปกับเนื้อหาของเกมเลยโอเคงั้นก็ไม่ต้องรอช้านะเริ่มเกมกันเลย Start เกมนะคะ โอเค มาถึงก็พายุเข้า แง่ ฉันจะจดจำค่ำคืนนี้ไปตลอดกาล เมื่อโอริได้หายสาบสูญไปพร้อมกับพายุครั้งใหญ่ นั่นอะไรน่ะ ดูเหมือนใบไม้นะฮะใบไม้มีแสงอุ้ยกระตุกด้วยอุ้ย เพลงเพราะมาก จ้า พายุรุนแรงมากนะคะ อุ้ย อะไรน่ะ อ๋อ มันจะปลิวไปอีกนานไหมเนี่ย อะไรน่ะ นั่นใครน่ะ คุณลุงอ้วนพี ออกกำลังกายบ้างก็ได้นะ โอ้โหย้วยเชียว Soros Nest ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะคะ เดินกันไปนะกระโดดได้นะคะวิธีการเล่นก็คือ ใช้ลูกศรด้านขวามือเนี่ยเป็นการกด เดินเล่นนะคะแล้วก็กระโดดก็ใช้ Enter นะคะ อุ้ยแสง อะไรน่ะ เอ้ยน่ารักอ่ะ เมื่อนารุอ้อมกอดแสงของฉันยังอบอุ่น คาวาอิเด้ โอ้ยน่าขยำขยี้มากเลยอ่ะโอ้ น่ารักอ่ะ พายุลดลง กลายเป็นลูกของเธอ น่าจะเป็นตัวเมียนะฮะ ตัวอ้วนพรีตะกี้ เอาทำอะไรต่ออ๋อโอเค ไอ้ตื่นแล้วน่ารักจังเลยบิดขี้เกียจอย่างโมเอ ลงไปฮะ ไปเลย let's go ชึบตอนนี้ได้แต่ เดินซ้ายขวาแล้วก็กระโดดเท่านั้นฮะ เปิดเพลงอย่างไพเราะออกเพลงอีกแล้ว ฮัลโหล โอลิ กินข้าวกัน อุ๊บนี่อ้าวกินเลยน่ารักมากเลย ต้นนี้หมดแล้วไปหาต้นไม้ต้นอื่นกัน ไอ้จึ๊บกด เพลงก็เพราะน่ารักด้วย เดินไปนะฮะ ฮะ นั่น เห็นไหม โอ้โห กินนี่ตัวแตกเลยนะเนี่ย จึ๊บ มาทำสะพานกันนะฮะ จึ๊บ กินน้ำสักหน่อยหนึ่งละ มันทำกันภายในวันเดียวเลยเหรอเนี่ย เร็วมาก อบอุ่นจังเลยเนาะ กินงึบงับงึบงับ อร่อยเหาะ โอ้กินกันมุมมามมาก ฮะเสียงอะไรนั่นแสงอะไรน่ะ เดินกันไปนะฮะตามหาแสง ค่ำคืนแห่งโชคชะตา ปุ๊บปิ้วปุ๊บปิ้วปุ๊บปิ้ว อ่ะ อุ้ยแปลไม่ทันขอโทษด้วยนะฮะทุกคน เดินกันไปละ ฉัน ร้องเรียกโอริ อ้าวกระตุกครับ ใจ อะไรน่ะ โอริ ระวังกลับเข้าบ้านกันเถอะ เพลงขนลุกเลย อะไรน่ะนารุ อาหารเริ่มร่อยหรอฮะ ป่าแห้งแล้งลง โอ้ยเศร้าจัง ไม่มีความหวังอีกแล้ว โอเคเดินกันไปนะคะ คือเดินแบบอีโรยมาก โอ้ลูกสุดท้าย ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันต้องมีที่อื่นอีกสิ โห ตอนนี้เหตุการณ์สถานการณ์เริ่มเศร้าแล้วนะฮะ ไม่มีเลยความเขียวขจี อาหารอาเหินไม่มี เมื่อเวลาผ่านพ้นไป นั่น อาหารชุดสุดท้าย เอ้ยจึ๊บโอ้ยโอ้ย โอ้ยเศร้ามากเลย ชีวิตได้อีโรยลง ไม่รู้แปลถูกหรือเปล่านะตอนนี้ ลูกสุดท้าย ฉันให้เธอโอลิ
Winquori
เมื่อป่าได้ดับสูญจริงๆ
Quai.
blind มันแปลว่าตาบอดก็ได้นะฮะ แต่แปลรวมๆน่าจะได้แบบนี้เหมือนกัน ผมเอาไปเถอะโอลิ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ กิ่งไม้อะไรวะ เฮ้ย เห็น อะไรน่ะ ไปเข้าไปดูกัน ทำไมเอาอาหารนะ ชุบ โอลิ ขยับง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 ับ ให้อาหารแล้วให้นารุ ชุบ อึ๊บ
Finquode Shungwa.
จนกระทั่งมีความหวังบนใบหน้าของเขา นารุ เฮ้ยนี่มันภาพแห่งความทรงจำทั้งนั้นเลย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับนารุหรือเปล่า เฮ้ยมาแบบนี้นี่เริ่มไม่ดีแล้วเนี่ยอุ๊ยตัวอะไรวะ อี เกิดอะไรขึ้นกับนารุอะไม่เอาไม่เอา ไม่เอาแบบนี้ เฮ้ย ถึงถ้ำแล้วฮะ เข้าไปกันนะฮะ กลับมาแล้วนารุ เฮ้ยเพลงอย่างนี้มัน นารุอาหาร อ๋อ นารุ เกิดอะไรขึ้นน่ะ นารุอาหาร เฮ้ย นารุ นารุตาย เอ้ย โอ้ยแม่ง ขึ้นเกมก็ดราม่าเลยเหรอวะ โอ้ย โคตรเศร้าเลยครับ กลับมาเป็นเด็กกำพร้าอีกครั้ง ชวบ ชวบ ไม่มีเหตุผลที่ต้องอยู่ที่นี่อีกแล้ว แล้วนารุล่ะตายจริงปะเนี่ย โอ้โห ดู โอเคฮะ เดินกันไปนะคะ ดูหิวมากเลยอะ
Shinji Quarta in Qua.
กำลังหาแสงสว่างของฉัน ร้องไห้
Sin quad.
ทั้งอ่อนแอ
Sin quodo.
อ่อนแอเหลือเกิน เอ้ย เดินไปฮะ แบบอีโรยมากเลยอ่ะแบบโห
Fin quada
เสียงร้องไห้ท่ามกลางความเงียบสงัด เป็นอะไรนะ จุแว
Quoda
โอ๊ย
in
ไม่มีความหวังอีกต่อไป โอ๊ย โอลี ค่อยๆเดินไปนะฮะ โอ๊ย ดูเจ็บมากเลย โอ๊ย โอลี ขาได้เจ็บ ขาได้เจ็บ โอ๊ย โอ๊ย เศร้ามากค่ะตอนนี้
Dash rar iguana.
ลูก เมื่อลูกของฉัน ไม่แข็งแกร่งอีกแล้ว โอ้โห <laughs> นารุ หายไปแล้วนะไม่อยู่อีกแล้ว โอ้ย
Fin juspa.
โอ้ยมันยังไม่ตาย เพิ่งเริ่มเกมจะตายเลยเหรอ เมื่อหายใจสุดลมหายใจสุดท้ายได้ดับมอดลง อะไรน่ะ โอ้ป่าได้คืนชีพอีกครั้งฮะ หรือเปล่า ว้าว โอ้เหตุการณ์นี้ขนลุกมาก สุดยอดจริงๆ โอ้
In fuada kundi.
ฉันมอบแสงสว่างให้โอลิ ยุคใหม่ได้เริ่มขึ้น จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ intro เกม Ori and the Blind Forest นะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับติดตามรับชมในคลิปแรกของเกมนี้นะคะ ก็จิโนจะพยายาม cast เกมนี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็ถ้ามีเวลาก็จะ cast นะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะสำหรับติดตามรับชม เจอกันคลิปหน้า จุ๊บจุ๊บ